ของสถาบันการพละศึกษาก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
นะครับก็ เดี๋ยวจะ ให้ชมตะกร้อลอดห่วงนะครับ
วิทยาเขตชลบุรีก็มีอยู่ในพื้นที่ของ
ของตะกร้อหญิงตะกร้อลอดห่วงของประเทศไทยนะครับ
สถาบันพละศึกษา เนื่องจากสถาบันการพละศึกษานั้นเป็น ปักยางอ่อนไปหน่อยเอาใหม่เก่งเอาวันนี้มาสดนะครับแหมร่างกาย ร่างกายดีฮะตอนนั้นมาโอ้โหเปรี้ยมาเลยนะหมดแรงหลายงานนะวันนี้เอารับงานเฉพาะงานสำคัญสำคัญละ จักยางแปะเอ้ยเอออีกสิบห้าเฮ้ยอีกสิบคะแนนโอ้ปีที่แล้วเขาไม่ได้มาเพราะจัดที่นู่นน่ะสามวันวันมันไม่ลงตัวนะครับ เราจัดตรงนู้นเราก็นี่อีกอีกยี่สิบคะแนนไปแล้วไปแล้ว มาละ ประคองไว้เก่งอัดพระรามละโยกไหลละเออใส่พระรามอีกทีหนึ่งชนเอานะเอานะ ประคองไว้ แปรตั้งขึ้นมายกศีรษะป๊อกยางประคอง อัดไหลขึ้นมาแปรตั้ง ข้างเปล่าๆโยกไหลละป๊อกยางเอานะเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูก อืมมามาโยนได้โยนได้ อืม โอ้โหนะครับคะแนนดีเวลาดีด้วยนะครับ อ่าสิบคะแนนเก็บซะ นะครับอ่าใครจะแทนที่อ่ามาอ่า เดี๋ยวอุตสาแกก็รัวปัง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 โป๊กอีกแล้วยี่สิบคะแนนคนเดียวเดี๋ยวเก่งเขาก็หาเก็บพระรามบวงเองอ่ะ เอาไหมเออใส่พระรามเปล่าๆก่อนเก็บก่อน นะครับเดี๋ยวดู อ่ะยกไหลละป๊อกเออไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้องดาวนะให้เขาเก็บไอ้นี่ก่อน แอมก็ซัดไหลไปละทีหนึ่งอีกทีไหมล่ะยัง ประคอง ยกไหลขึ้นมา ประคอง แปะตั้งขึ้นมาใหม่ประคองอีกทีไหมพระรามดักขึ้นมา เอาใหม่เกี่ยวใหม่เกี่ยวใหม่เก่งเอา เอาซะตะกร้อมีเยอะหยิบลูกไหนก็ได้ เอา ยกศีรษะขึ้นมาใหม่เอาเอา ประคองขึ้นมาใหม่แปรตั้งขึ้นมา ยกไหล่ขึ้นมาใหม่ แปรตั้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งข้างเปล่าๆพระรามดักขึ้นมา ประคอง ยกพระรามอีกทีไหม อืมยกไหล่กลับมาแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ศีรษะละอัดไหล่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งประคองไว้เจี๊ยบเอา เอาเลยใส่พระรามนะ ข้างเปล่าๆยกขึ้นมาป้องเอออีกสิบห้าคะแนนไปแล้วไปแล้วเวลา เวลา สิบห้านาที สี่เก้าห้าเอาไว้คะแนนดีเวลาดีคะแนนดีเวลาดีโกมินมาแล้วเอ็มมาป่ะนะไม้ยังเจ้าเอ็มถึงยัง นะอ้าวดูเอานะครับ อ่ะโชกแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พระรามดักขึ้นมาประคอง เข่ามาทีหนึ่งเออสิบห้าคะแนน ธรรมดาไหมไม่ธรรมดานะ เทียบเลย โอ้โห ดักพระรามอีกทีต้องไหมยังเนียนเลยนะเล่นตะกร้อนี่สวยแบบเนียนๆนะเออ ยกขึ้นมาใหม่ปักเออสิบห้าคะแนนสะใจสะใจของแท้ นี่คือของแท้ อ่าใส่ม้าบ่วงประคองไว้ขึ้นม้าเปล่าๆปอกห้าร้อยยี่สิบห้าแล้ว ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วเวลายังไม่เท่าไหร่เลยสิบหกเองป๊อกขึ้นมาเอ้ยสิบห้าคะแนนเก็บซะห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบอ่าเดี๋ยวปิดท้ายสโมสรการประปานครหลวงนะครับ อ้าวมาทิ่มศีรษะละ ใส่ม้าบ่วงโยกไหล่ขึ้นมา ประคอง ขึ้นม้าเปล่าๆเอาเอา นะครับก็หมูวันนี้ก็ดึกหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับสี่ทีมนะครับเตะตะกร้อให้ชมมันๆนะครับแปรตั้งขึ้นมายกข้างบ่วง ประคอง ประคองแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ข้างบ่วงละข้างเปล่าๆป๊อกเอออีกสิบคะแนนไปแล้วแค่นี้ก็สะใจแล้วห้าห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์อ่าประคองไว้ใส่ข้างบ่วงน้องเจี๊ยบประคองอีกทีหนึ่งพลามดักเลยแปรตั้งขึ้นมาใหม่ เวลาดี นะครับเราก็ดูให้ตลอดนะครับยังไม่ครึ่งเวลานะครับ ห้าร้อยห้าสิบดูเขาไล่นะครับเอาให้ได้แปดร้อยก่อนแล้วจังหวะโอกาสมันมาเองโอ้ยดักได้ดีมากนะครับ ดักได้ดีมากนะครับอื เอาเลยมา มาฉันโดนม้าเปล่าๆโชกขึ้นมาใหม่แปรตั้งขึ้นมา เอา ประคองใหม่ ใส่ข้างบ่วงเจี๊ยบโอ้โหหวานหวานนิ่มๆไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะอืม มาชมกันแล้วใส่อีกทีหรือเปล่ายกพระรามดักขึ้นมาใส่ข้างเปล่าๆเออโอ้โห เยอะจังวันนี้ เพียบเลย อือหือโป๊ะอีกทีไหมโอ้โหเดี๋ยวไม่ธรรมดาเนี่ย ยกง่ายๆประคองไว้ อัดไหลขึ้นมาใหม่ทิ่มศีรษะละประคองโอ้โหประคองอีกทีหนึ่งพระรามเจ้าอุสาเอาอุสาประคองก่อนเออ ป๊อกอืมทัว เปียะ โชคมีสองอีกเก่งโอ้โหน้องเจี๊ยบเออข้างบ่วงขนาดนี้เลยเหรอตีได้ทุกจังหวะ โอ้โห ตะป่องว่าจ้องเฮ้ยข้างบ่วงขนาดนี้ตีทุกจังหวะนะครับอืม โชคอีกโอ้โหประคองไว้ ข้างเปล่าๆหวานหวานไม้เลขสิบอืมเก็บไป ห้าเก้าห้าไปแล้วไปแล้วห้าเก้าห้าสิบเก้านาทีกว่าๆเกือบยี่สิบแล้วเอา ศอกดักละพระรามป๊อกยังศอกอีกทีหนึ่งดีดป๊อกง่ายจังเลยประคองแปรเอาโชกขึ้นมา แปรตั้งขึ้นมาใหม่อุตสาเธอจะโดดไหมอย่างประคอง โดดเปล่าๆก็ได้ชนเอาเอาโชก ไม่ตกเหนียวแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ศีรษะปัก ประคอง แปรตั้งปักยังประคองเอาใหม่ลูกอืม เอาใหม่น้องดาวเอาน้องดาวทำอะไรน้องดาวน้องดาวมีพระรามอยู่แล้ว ป๊อกยังเออวันนั้นก็โชว์พระรามบ่วงไปทีแล้วนะครับมีแววนะครับวันนี้มาเป็นคู่รองเดี๋ยวสักคู่จะโต้กับ นักเก่งอ้าว ประคองไว้ อืมมาโชกอืมยกศีรษะป๊อกยังแปรตั้งขึ้นมาใส่ไหลละ ทิ่มศีรษะดักขึ้นมาประคองแปรขึ้นไปแปรตั้งขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอาเลยเก่งเอาน้องเจี๊ยบใส่ข้างบ่วงชน มา มาเอาโชกขึ้นมาใหม่ โชกขึ้นมาเอาติดแล้วติดได้ยี่สิบนาทีผ่านห้าเก้าห้าปังอีอ่อนไปหน่อยอ่อนไปหน่อยประคองใหม่แปรตั้งขึ้นมาใหม่ศีรษะทิ่มละทิ่มศีรษะอีกทีหนึ่ง อ้าวอืมมา ประคองทิ่มศีรษะดักขึ้นมา มาซะยกไหล่ละเออแปรตั้งมา ประคอง อ่าอ่าอ่า เอาเอาใส่ม้าบวงประคอง เราเก่งเอาอ่ายก เอาซะเธอทำอะไรแปรตั้งนะเก่งประคองใส่พลาปักทนอืมอืม อ่า โชกขึ้นมาอีกทีหนึ่งแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ข้างบวงติดต้องเจี๊ยบติดเอาใหม่เอาใหม่ประคองใหม่ใส่ไหลละป้องยังอืมเอาพาไว้ก่อนลูกพาไปพาไปเออโอ้โหอะไรอ่ะชีวิตมันทุ่มเทขนาดนี้เลยนะเนี่ย อือหือแกม้วนแบบอือหือ action รู้ว่าถ่ายทอดอยู่น่ะ เห็นชัดทุ่มเทป้องเออ แกทุ่มเท action ไปตามอะ อือหือร่างกายแข็งแรงนะแกเป็นคน อืม แกอยู่ยันฉลองร้อยปีของงานประจำปีว่าปีนี้มันแปดสิบสองอีกสิบแปดปีแกบอกสบายสบาย อ่ะ อ่าประคองไว้เก่งอ่าฟ้าไว้อย่าอย่ามาทางนี้เดี๋ยวแกทุ่มเท ชีวิต นะครับโชกขึ้นมา ประคอง อย่าไอ้แหนมีเป็นโค้ชมีบอกอย่าเดี๋ยวชนกันอ่าอ่าศึกษาโดดมาบวกปัก ประคองไว้ ยี่สิบสองนาทีปั๊บเออยี่สิบห้าคะแนน นะครับชอบใจก็ปรบมือให้กำลังใจนักกีฬานะครับมาชมตะกร้อหวานหวานมีความสุขนะครับเจ้าเอ็มมาทันหรือเปล่าหรือไม่ทันก็ดูโกมินโกมินแบบดี อืมเห็นแววพอดีอ่าเดี๋ยวมารับรางวัลด้วย บอกไปแล้วนะครับ วันนี้เห็นโค้ชในนั้นบอกให้ถ่ายเอกสารมาด้วย เราไม่ได้บอกนะโค้ชไอ้หนังสือพิมพ์เดลินิว นะครับ เห็นเจ้าเบนซ์มาด้วยเนี่ยเห็นแวบๆนะครับอ่า บักของตั้มมาป่ะ ตั้มมาป่ะต้องดูหน้าดูตาฮะ อะไรนะ โอ้ ไอ้เจ้าตั้มเดี้ยงวันนี้มะนาวตัดกัดไปหน่อยเดี้ยง ว่าแล้ว ไอ้เจ้าตั้มว่าได้ไอ้สุนันท์ไอ้สุนันท์ชัยว่า เดี้ยงบอกแล้วอย่า มะนาวตัดเนี่ยมันแค่กลิ้งกันหมดนะฮะถ้าของจริงเนี่ยกลิ้งหมดอะเพราะว่าไอ้ต้นตำรับมันทำไม่ดีว่างั้นไม่รู้ใครไม่รู้ มีในยูทูบว่างั้น โดดไว้โกมินเนี่ยโชว์ไว้นะฮะน้องๆหนูๆเขาอุตส่าห์ เข้ามาชมนะครับเขาบอกว่า พี่โกมินพี่เอ็มนี่สุดยอดเขาว่างั้นนะตัวเอ็มไม่รู้จะมาทันด้วยเหรออยู่นครชัยศรีไม่ไม่เป็นไรนะ เขาพยายามแล้วนะครับกลัวจะดึกเดี๋ยวดูตัวผู้เล่น นะครับแต่ผ่านอยู่แล้วได้ดูฮะได้ดูยังไงก็ นะสบายๆนะครับ ยกไหล่ขึ้นมา ประคองนะครับเจ้าตั้มธนัญชัยสุขปันนะครับเมื่อวานนี้ซัดมะนาวตัดมากไปหน่อย เดี้ยง เล่นกันเดี้ยงไปเป็นวันๆเลยฮะอ้าวแปะตั้งขึ้นมาใหม่ยกไหล่ขึ้นมาป๊อกอย่างประคองอ่า เฮ้ยอย่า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 พึ่ง โอ้ อย่างนี้มาเก้าคืนแล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้มาเก้าคืนแล้วครับอย่าตกใจนะ เก้าคืนนี้ละ เอา ยกไหล่ขึ้นมาขนาดเราเราจัดงานเราก็เหนื่อยนะแล้วนักกีฬาไม่เหนื่อยได้ไงวันละสามงานเนี่ยแล้วเดินทางอีกอะไรอยู่โอ้ร่างกายไปอีกแล้วเก่งเปล่าๆใช่ไหมเออเก็บไปเรื่อยๆลูก เก็บไปเรื่อยๆอ่ะประคอง ประคองอ่ะข้างบกมือ อ่ะใส่ข้างเปล่าๆป๊อกยังเอาลูก เอาซะเอาซะแปะตั้งขึ้นมาใหม่ยกพระราม ศีรษะดักละยกพระรามอีกทีหนึ่งน้องดาวเอานะครับมวยสร้างของอาจารย์จุกนะครับไม่กี่ปีก็เก่งฮะ หกร้อยห้าสิบแล้ววันนั้นทำไว้เจ็ดร้อยห้าสิบห้ามั้ง เจ็ดห้าห้าวันนี้น่าจะผ่านอ่ะ ดาวกดพลังทางนู้นระวังกล้องกล้องโอ้ย เสียวมากเลยเฮ้ยตัวฟ้านะน้องเจ้าฟ้านะเสียวว่า เออ สองหมื่นกว่าบาทใช่ไหม บันทึกอยู่เนี่ย นะครับกล้องวีโอนะครับเราก็ลงไว้ให้น้องๆหนูๆนะดูใน YouTube นะครับก็มีชาวต่างชาติเข้ามาชมด้วยนะครับข้าง อีกสิบคะแนนนะครับเราดูกันวันนี้นะครับและภาพเนี่ย สองปีสามปีสี่ปีห้าปีสิบปีมันก็อยู่ใน ในอากาศในเว็บไซต์นะครับ YouTube พิมพ์ว่าตะกร้อลอดห่วงตะกร้อหญิง ตะกร้อลอดห่วงอะไรเงี้ยพิมพ์ Google ก็ได้เจอหมดนะตะกร้อลอดห่วงหญิงประปานครหลวงเนี่ยเจอหมด นะครับมีอัดไว้ตั้งหลายงานนะถ้าเจ้าเอ็มมาไม่ทันวันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะดูใน YouTube แล้วกัน นะครับแต่มีตัวดีๆมามีโกบินมานะครับพยายามแล้วครับทางนู้นเขาก็อยากดูอ่ะอ่าพระรามอีก ยี่สิบคะแนนนะครับทางนครปฐมอาจารย์ เดินทางจากนครปฐมมา มันไกลแล้วก็รถติดนะครับเนี่ยเขาพยายามประสานละถ้าทันก็ทันถ้ามาทันเนี่ยก็ลงครึ่งหลังไป ถ้ามาไม่ทันก็คือไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ได้ดูของดี